อะไรครับนั่น ครับผมตอนนี้ผมถึงมาถึงที่สถานที่แล้วนะเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูพื้นที่ว่าพื้นที่จะมีความยากง่ายหรือซับซ้อนอะไรแค่ไหนรอไปลุ้นครับ นี่ก็เป็นสถานที่นะ ร้านนั่งริมเลซีฟู้ด พื้นที่ที่เราจะมาทำการค้นหาวันนี้ ที่หายไปสองปีผมมาดูพื้นที่แล้วนะครับก็ตกอยู่บริเวณแถวนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องลงไปขี้เลนเห็นที่เขาคุยกันก็คือขี้เลนประมาณนี้กลัวอย่างเดียวครับเพราะว่าพี่เขาลงไปเหยียบกลัวมันจะ จมโคลนจมเลนลงไปดูไปดูพื้นที่กันไปดูครับ เจอแล้ว
เจอ
บาทนึงยังบาทนึงบาทนึงอ๋อ บาทนึงบาทนึง
เนี่ย
ทำได้นี่
อืมดังเลย ชอน
ร้อนเยอะมาก
ช้อนอีกแล้ว
ร้อนเยอะมาก
เออโคตรเยอะเลยพี่
<laughs>
ลูกค้าทำหล่นวัน
ซื้อบ่อยไหม
ๆใช่ ส่วนมากจะเป็นซ่อมพี่เล็กเล่น
อืม
อ้าวเมื่อกี้ช้อน อันนี้เมื่อกี้ซ่อม อันนี้ช้อน
ไปชอนตัวตัวกันเตะผมเตะชอน ชอนไม่หรอกอีดิฟกันไง อืมชอนเรา
ผมเลย
มันจะมาหาเพื่อนมันงูครับงู
ไอ้กู ไปไป ไป ว่า แล้ว มันตายอะไรกู โอ้ไปไปไป นู่นเอออยู่นู่นเลยในการลวดมานี่มันปลดปลื้อเลย มึงอย่าที่กูตีกับบ้องชอบไปตายกูตบเกได้นะอย่า อย่าบ้า
มาแล้ว
ไปเอาอย่ามั่วกู
เจองูครับงูเจ้าที่ครับ
แต่ทีไอ้ร้อย
เฮ้ยอย่าไปทำมัน
ไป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  โอ้
มันจะมาหาไอ้ลี่อย่างเดียวเลย ดูมันไม่ไปด้วยนะมันจะกลับมา
อืม อย่าบอกรังยน ไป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  ว้า ยังมันร้อยเร็วนะ เออ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มึงจะ อย่าจะนกตีกู กู มันปัดเบื่อเร็วนะ
เดี๋ยวกูจับให้เลย
แล้วเบอร์จับพาไปอยู่ที่นี่ จับเหยียบไปเลย โอ้ เหยียบเออแม่โต อย่าบอก อยู่บ้านนี้ตัวเรา
เดี๋ยว
อ่า
ไม่ต้องกลับมานะอ้าวไอ้เหี้ย ยังมาอยู่ ยังมา ตอนนี้มันตายไปแล้วไปแล้วโอเคครับมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
กูได้ง่ายใกล้กับหูเนี่ยอย่าท้อ
เดี๋ยวเพิ่ง มีเสียงน่าสนใจว่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่น่าสนใจ
เจ๊จัดไป
มีเสียง เฮ้ยขอให้ใช่ว่ะ ขอให้ใช่นี่ดูเล็บมันเลยน่ะ แถวนี้แถวนี้ ลุ้นคุณเลยคุณลุ้นเร็วเร็ว นั่นแหละลบแป๊บนึงไป
ไป
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ แถวผ้าเขียวเนี่ย
ลั่นแล้วลั่นแล้วลั่นแล้ว
ลั่นแล้ว กำขึ้นดินขึ้นมาเลย กำมาสองมือสิ กำมาสองมือ
ได้ได้ได้ติดแล้ว
มีอะไรอะไรขึ้นมา อะไรขึ้นมา
อ้าว
เอ้า
เอาเร็วไง เดี๋ยวนะครับ
เจอแล้วครับเรียบร้อยครับเจอแล้วครับ
ปั้มก่อนแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
โอ้
ไปติด
เจอแล้วครับ
กี่ชั่วโมงเนี่ย
ชั่วโมงหน่อยๆครับ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แล้ว เราไปเอาใช่ใช่น้ำมาตัวตรงนี้ดีกว่าขึ้นมาหรือว่าขึ้นมาไปล้างบ้านหนองไม่เลยใช่น้ำอย่างบ้านหนอง
เจอแล้วครับนี่
โอ
เจอ้แล้วเจอแล้ว
อืมอืม
เดี๋ยวเราจะไปทำเซอร์ไพรส์กัน เราจะทำเซอร์ไพรส์กันนะ ทุกคนวันนี้เราเจอภารกิจเราเสร็จแล้วจะต้องมีเซอร์ไพรส์ตามที่ผมบอกไว้
แต่อย่าลืมต้องไปอาบน้ำร้อนเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอาบน้ำร้อนไม่อาบน้ำ
ได้ครับผม ครับผมภารกิจนี่เจอแล้วอ่ะลองดูลองดู
ตั้งตั้งในที่อ่า
โอ้ อันนี้เราก็หาแหวนหายมาสองปีภารกิจเรานี้อยู่ที่ร้านร้านอะไรนะ
นั่นบางหยานั่นบางหยา
ร้านบางยา
บางหยาน้ำรถ
บางยาบางยาริมเล
บางหยานั่งริมลี
บางยานั่งริมเลซีฟู้ดที่กระบี่ภารกิจของเราเสร็จแล้ว อี พี นี้ภารกิจเราเละมาก อี พี หน้าผมจะเละกว่านี้ไหมรอติดตามชมฝากกดไลค์ subscribe เป็นได้ไปเด็กดีครับบ๊ายบาย